ต่อกันที่สาวงามจากเวทีการประกวด Miss International Thailand 2015 ค่ะที่พวกเธอนั้นเก็บตัววันที่
ค่ะ
2 ก็ยังคงอยู่ที่พัทยานะคะแต่วันนี้เธอขออวดเรือนร่างค่ะ
ค่ะ
บนชายหาดขาวๆค่ะ
อุณหภูมิอากาศยังคงร้อนแรงไม่แพ้วันแรกค่ะสำหรับบรรยากาศการเก็บตัวของบรรดาสาวงาม 12 คนสุดท้าย แห่งเวที Miss International Thailand 2015 ซึ่งยังคงอยู่กันที่เมืองพัทยา โดยตั้งแต่ช่วงเช้าเหล่าสาวงามทั้ง 12 คนได้เดินทางออกจากโรงแรม เพื่อขึ้นเรือเฟอร์รี่ มุ่งหน้าสู่เกาะริ้น ที่เป็นแหล่งธรรมชาติสุดๆ ในทะเลพัทยา ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักดำน้ำและระหว่างนั้นพวกเธอก็เรียกน้ำย่อย ด้วยการรวมตัวกันให้ช่างภาพได้แชะภาพบนเรืออย่างสนุกสนาน และพอถึงจุดหมายปลายทาง สาวๆ ก็เริ่มบันทึกเทปรายการเรียลลิตี้ ซึ่งเป็นการเรียน acting สุด exclusive กลางหาดทรายขาวในชุดบิกินี่ตัวจิ๋ว ไม่เพียงเท่านี้ พวกเธอยังมีการถ่ายแฟชั่นอวดหุ่นสุดเซ็กซี่ ก็ทำเอาหนุ่มๆ ต้องใจละลายไปตามๆกัน โดย 3 ตัวแทนสาวงาม น้องกิฟต์หมายเลข 8 น้องวิปครีมหมายเลข 4 น้องแพรหมายเลข 6 ยอมรับว่าอากาศและแดดร้อนแผดเผามาก แต่พวกเธอก็ทุ่มสุดตัวในการทำกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
พวกเราทั้ง 12 คนนะคะ ก็มาถ่ายแฟชั่นกันค่ะที่ริมชายหาดเลย บรรยากาศก็ร้อนไหมคะ
ก็ร้อนนิดหน่อยแต่ก็สนุกเนาะ
ร้อน ก็ร้อนนะคะ แต่พวกเราก็สู้กันทุกคนเลยค่ะ ใช่ ร้อนจนแบบพูดได้เลยว่าผิวนี่ไหม้ได้เลยค่ะ
ถ่ายแฟชั่นเป็นคู่ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่ๆเขาก็จะเลือกให้เรามาถ่ายเป็นภาพเคลื่อนไหวเป็นวิดีโอค่ะ
นี่คือการเวิร์กช็อปค่ะ แล้วก็ต้องสื่ออารมณ์ให้กับ คุณผู้ชมด้วย
ให้กับผู้ชมได้เห็น